สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้นะครับเราจะมารีวิวเบ็ดที่ดีอีกเบ็ดหนึ่งเช่นกันใน map Fisch นะครับผมก็คือเบ็ดคันนี้ครับ Rod of the Zenith นะครับผมคือเบ็ดคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นี่ครับอันนี้ผมใส่ skin ไว้นะครับ ถ้าไม่ใส่ skin ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือไม่ได้ใส่ skin นะถ้าใส่ skin มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราจะมารีวิวเบ็ดคันนี้กันนะครับบอกเลยเบ็ดคันนี้ค่อนข้างดีแล้วก็เหมาะกับการฟาร์มสิ่งที่เราต้องการนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม โอเคก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวเบ็ดคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกสเปคด้านในแล้วก็ passive ของเบ็ดคันนี้นะครับว่ามันดีอย่างไรนะครับผม lure speed ครับ 85% luck 145% control 0.15 resilience 15% แล้วก็รับน้ำหนักไหวที่ infinity นะครับผมเบ็ดคันนี้นะครับมี passive อย่างเดียวนะคล้ายๆ Frank Forgotten Rod นะครับผมถามว่ามันคล้ายๆเบ็ดคันไหนครับคือคล้ายๆเบ็ดคันนี้นะครับนี่ คือคล้ายๆเบ็ดคันนี้นะก็คือเราจะต้องเลี้ยงเขาเรียกอะไรแถบขาวนะครับห้ามให้ปลาหลุดออกจากแถบขาวนะครับผม ซึ่งนี่คือเป็นสิ่งที่เบ็ดคันนี้นะครับมันจะให้ mutate สำหรับปลาที่เราไม่ทำหลุดแถบขาวนะอาจฟังแล้วมันดูอาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าตกไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็น passive ที่ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป enchant สักครู่นะครับผมจะเอา relic ธรรมดาหรือเอา relic แบบ exalted กำลังนึกอยู่ว่าจะเอาเป็น resilient หรือเอาเป็น mythical โอ้มาแล้วครับ mythical นะ resilience บวกอีก 45% ครับนี่ครับมาแล้วระหว่างนี้ก็รอนะครับอุ้ยชละไอ้นี่มาโอเค ปลาวานมานะปลาวานไม่รู้มันอยู่ตรงทิศไหนนะแต่ว่าเปิด fish radar สักครู่นะครับโอ้ผมยังตกโมบี้ไม่ได้เลยนะโมบี้มันมายากนะครับ ระหว่างนี้ก็รอมืดอีกทีนึงนะเนี่ยมันจะให้เราอยู่ในแถบขาวอย่างนี้นะ แล้วมันจะมีนับคูณนะครับเห็นไหม เนี่ยมันก็จะทำให้เราติด buff อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดออร่าสักครู่นะครับ อย่าให้หลุดแถบขาวนะครับเนี่ยมันก็ทำให้ติดแบบ buff อะไรอย่างงี้นะเห็นไหม ก็คือต้องมี resilience เยอะๆนะปลามันจะได้ไม่ดิ้นนะครับ สุ่ม mutate นะอันนี้ติด hex ติดไฟเฮ้ยอันนี้ปลาหมึกลุ้นปลาหมึกอะถ้าถึง10เท่านะครับคือเราจะทำหลุดแถบขาวยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ทำหลุดแถบขาวให้เห็นไหม มันก็ยังอยู่นะครับคือถ้ามัน10ไปแล้วเนี่ยก็คือการันตีได้แน่นอนครับเราก็ต้องให้มันอยู่แถบขาวประมาณ10วินะครับ นี่ negative ครับ ปลาวาฬยังไม่กินเลยนะ อุ๊ยมาแล้ว จะหลุดไหมเนี่ย โอเคอย่าให้หลุดแท็บนี่นะ10 วินะระหว่างนี้ก็ครึงไป อุ้ยหลุดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย Blue Whales 150,000 กิโล อันนี้ผมใส่เหยื่อที่ resilience เยอะที่สุดในเกมเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่สิอันนี้เยอะสุดแต่ผมใส่อันนี้เพราะว่ามันให้ lure speed ด้วยนะครับ โอเค10 วิครบนะครับนี่ถ้า10 วิครบนะครับก็จะได้ปลา mutate แบบการันตีนะ นี่ครับ ได้ electric ได้ไหม โอ้ปลาหมึกอีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม เมื่อกี้หลุดนะครับดีนะได้ปลาวาฬมาตัวหนึ่งนะใกล้จะถึงแล้วสุดยอดไปเลยทำเวลาเมกาโลดอนมาอีกไปเมกะไปจะไปจริงเหรออีกแล้วเหรอ <laughs> ออโรราอีกแล้วครับผมเมื่อกี้ใช้ออโรราไม่คุ้มเลยนะเซิร์ฟเด้งไปก่อนนะไม้แรกสำคัญเสมอ มาแล้วขึ้นมาเลย เอา Ancient นี่หว่าดูผิดแล้วขออภัย <laughs> ขอโทษขอโทษ นี่อะ ธรรมดาที่ไหนอะ เรียบร้อยเอาติด silver ครับ สีก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็ได้ปลาวาฬกับเมกาโลดอนมาอย่างละหนึ่งตัวนะก็ถือว่าได้อยู่แหละเนาะไอ้นี่ผมว่าเก็บไว้ฟาร์ม relic น่าจะได้นะ สำหรับคุณไม่มี no life loss อะไรอย่างงี้นะ อันนี้ negative แต่เบ็ดคันนี้ค่อนข้างแพงนะเบ็ดคันนี้ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่น่าจะ10 ล้านนะครับเบ็ดคันนี้นะน่าจะ10 ล้านแต่มันติด buff อะไรง่ายนะครับ นี่คือข้อดีของเบ็ดคันนี้นะ เนี่ยก็จะติด buff ประมาณนี้ negative เงี้ย glossy นี่ glossy มีดัส แล้วก็ติดไอ้ที่เป็นไฟอย่างนี้นะครับแล้วก็มีฟอสซิลนะ เคยได้อยู่นะครับ อันนี้ได้ล่องหน negative albino ครับ โมซาซอรัสอะไรเงี้ยไม่มาเลยนะนี่ดาเคน น่าจะเป็น buff ทั่วไปนะครับ มีแจ็คพอตอะไรอย่างงี้albino อีกแล้ว ชึบ hex เนี่ยเห็นปะคุณผู้ชมมันก็จะทำให้ติด hex อย่างนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเก็บ relic ที่เป็น hex อะไรอย่างงี้นะ albino ชึบ ล่องหน ตอนเล่นก็มีสติหน่อยนะครับ มาแล้วครับผมเฮลิโคบิออน ชึบ negative ครับ มาแล้วครับปลาหมึก อันนี้ใส่ mythical ไปไง มันเลย resilience เยอะนะครับ โอ้ Darken นะครับดำปี ดำปีดำปีดำปี มันเป็น buff พื้นฐานนะครับ มันไม่ได้ buff แบบหวือหวาแบบอะไรอะแบบพวก Greedy หรือว่าออโรรานะ หรือว่าลูน่าอย่างเงี้ย อันนั้นคือ buff ที่เวอร์อีกระดับหนึ่งนะครับ ไม่เจอนะ เจอพวก buff พื้นฐานนะครับ ที่สามารถตกธรรมดาก็ได้อะไรเงี้ย แต่นี้มันจะเพิ่มโอกาสการได้มากกว่าไง อย่างเช่นเงี้ยโมเสสเงี้ย มาแล้วครับโมซาซอรัสอย่าให้ดิ้นหลุดแค่นั้นเองชึบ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 ขึ้นมาเป็นอะไร silver ครับ ดูตัวครับ อะไรครับนี่ยังตกทันอยู่ ยังมีเวลาอยู่ โอเคมันเป็นมินิเกมภายในมินิเกมนะเผื่อแบบคนบางคนมันเบื่อตกปลาใช่ปะล่ะก็มาเล่นมินิเกมภายในอีกนะ มันทำให้เรามีสติในการตกขึ้นนะครับ ว่าแบบเฮ้ยห้ามให้มันหลุดออกแถบขาวอะไรเงี้ย ช่วยได้นะครับมันก็เป็น trick ของเกมเนาะ หลุดเนี่ยถ้าหลุดคือเรียบร้อยเลยครับ ได้ปลาธรรมดาเลย การันตีได้ธรรมดาทันทีนะ เอ้ยยังทันอยู่แป๊บนึงปึ๊บ ไม่ทันละเรียบร้อยครับออโรร่าหมดแล้ว ก็เบ็ดคันนี้ก็ ถ้าเอา ส่วนตัวนะ มันก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันดีพอสมควรเหมือนกันนะเบ็ดคันนี้นะ ถามว่า อย่าลืมนะครับเบ็ดคันนี้นะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะเบ็ดคันนี้นะไอ้นี่มันอาร์กติก ขออภัยครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับฟูแล้วเบ็ดมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เบ็ดคันนี้นะครับ มีราคาค่อนข้างแพงนะ นี่ครับ เดี๋ยวถอด skin ออกก่อนนะครับ เบ็ดคันนี้นะครับ มีราคาค่อนข้างแพงนะเบ็ดคันนี้ พูดได้เลยนะว่า ไม่คุ้มนะครับ ถ้าจะมา ใช้งานเป็นใช้งานจริงๆอะไรอย่างงี้นะ ไม่คุ้มนะครับ แต่ว่า ถ้าคนที่อยากจะเอาไปใช้ในจุดประสงค์อื่นๆเนี่ย อย่างเช่นพวก หาไม้นะครับ หา relic อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ relic มันติด mutate อะไรแบบนี้นะ มันดีคนละแบบนะครับ แต่มันไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะ ถ้ามันแบบอะไรนะแบบ random mutate มาแบบทุกอย่างในเกมนะคือเบ็ดคันนี้จะเป็นเบ็ดที่ OP มากๆนะครับ แต่มันเป็นแค่ mutate พื้นฐานอะ คือคุณไปรีในเกาะมอสวูดเนี่ย รีเรื่อยๆนะบางครั้งมันก็มาแล้วนะไอ้พวกนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะมีโอกาสได้ mutate แบบหายากๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่โอกาสมันน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ราคามันแพงอะเนาะแต่ว่าสเปคด้านในก็โอเคอยู่นะ อะไรก็ดีไปหมดนะครับ ถือว่าใช้ได้เบ็ดคันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าให้ผ่านแล้วนะ ผมให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10 แล้วกันสำหรับเบ็ดคันนี้นะครับนี่ เบ็ดมันโหดจริงนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ย10 ล้านนะ คือคุณเก็บอีกนิดนึงเนี่ยคุณได้เบ็ดคันนี้แล้วครับเนี่ย เนออยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เก็บอีก 5 ล้านนะ เก็บอีก 5 ล้านเนี่ยครับคุณได้ Enteral Prince Rod แล้วนะ เนี่ย เบ็ดคันนี้คือฟาร์มเงินที่ดีที่สุดในเกมนะครับเนี่ย ทำให้ผมมีร้อยกว่าล้านเลยเนี่ย คือเบ็ดคันนี้เลยนะ ซึ่งเบ็ดคันนี้มันแพงน้อยกว่าคันที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แนะนำให้ไปเก็บตังค์นิดนึงนะครับ เพื่อไปเอาเบ็ดคันที่ผมบอกนะ15 ล้านเนี่ย ชีวิตมันจะสบายขึ้นเยอะนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ฉันต้องการ See you คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรหรือว่าเป็นการทำอะไร ก็รอติดตามนะผม คลิปนี้ก็ไปละ บุย เจอกันครับผม